เราได้จับราคาให้เนาะ
ล้างหน่อย ยังไม่ได้
จับราคาอย่างนี้อย่างนี้
เออสมมุติ
เอาสัก แปดสิบบาทครับ
แปดสิบบาท
เออไม่แพงไอ้หนู
เฮ้ย
อย่าให้มันถึงร้อยสิลูก
พระมันขายได้เป็นพันนะเนี่ย
ได้
<laughs> ก็ต้องยอม
พระขายได้เป็นพันต้องยอมใช่ไหม
<laughs> ก็ต้องยอมครับใช่เพราะมันอยู่กับผมมันขายไม่ได้แน่เป็นพันนะ
ยอม
ใช่ไหม
เออ
<laughs> นี่แบบนี้อะพี่
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ผมไม่รู้เลยนะ
<laughs> แค่เห็นแบบที่พี่หยิบเมื่อกี้
คล้ายๆใช่ไหม
อุ้ยโทษโทษ
เห็นแบบที่พี่หยิบผมก็เลย
กัน
เหมามาได้ราคายังได้นี่มั้งยัง
ได้เลทไปเส้นหนึ่งพี่
อ๋อเหมามาเหรอ
อ้าวคุ้มมาสิเนาะ
ครับ เลทไอ้นี่โอ้โหแต่สภาพเยินจัดเลยปีสี่แปดผมก็รวยใช่แต่สภาพแต่ขายไม่ได้กี่ร้อยเก้าร้อย
อืมเหรอ อันนี้อันนี้อันนี้อะไรนะ
แปดสิบบาทพี่
อ่า
นะครับ
อืม
ทอนมาสามร้อยอ่ะให้สองร้อย
โอ้ยโห
เอ
ขอบคุณมากพี่
อนี่เออ
แน่แน่ต้องงี้
เอออย่างนี้
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ตอนนะเราสุก
ไม่พอองค์อื่นพอเราเลือกองค์อื่นก็ได้ลดลงแล้วไง
ได้รถเออเราได้ตรงนี้แหละ
ได้เงินพี่สาธิตแล้วอ่ะ
เทคนิค สองพันหกพี่
โอ้
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่สี่พันแล้วกัน
ไม่ได้อันอันนี้อันนี้เท่าไหร่
ก็อาจจะสองพัน
สองพันไม่ได้พี่
อันนี้ก็สองพันไม่ได้ไม่ได้ทั้งคู่เลย
ไม่ได้ อันนี้เอายี่สิบสามอันนี้เอายี่สิบสอง
โอ้มีเหตุผล
สี่สิบห้า
อ่ะจัดไป
องค์นี้ซื้อมา
ห้าร้อย
ไม่ใช่ เขาขายเขาคัดกรองมาแปดสิบบาทแล้ว
โอ้ย
ก็เลยให้เขาไปสองร้อย
โอ้เวรกรรม จัดไป
อ่าจัดไปนะเท่ากับเทคนิคยี่สิบสององค์นี้
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามโอเคครับผมรู้เรื่องครับ
ถ้ามายกกล้องถ่ายพี่ออสไปซื้อเนี่ย ไปซื้อ
<laughs> รับทรัพย์ก่อน สี่พันห้า เรียบร้อยขอบคุณครับ